สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านครับผม พ้อกันคือเก่าครับ ยามมื้อแลงกับบรรยากาศดีๆ ครับผม นี่จะพาเลาะชมสวนนะครับเนาะ สวนพอเพียงนะครับ สวนพอเพียงของเฮาครับผม พ่อกำลังมาปลูกครับ นี่ครับ ปลูกครับ ปลูกบักถั่วกับบักแตงครับ พ่อเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ปลูกบักถั่วครับผม เพิ่งปลูกได้ประมาณ 2 มื้อครับผม ฝั่งทางนี้เฮาก็จะปลูกแตงโมครับ แตงโมนะครับ แตงโมนะครับเนาะ ตัวนี้ปลูกแล้วครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ ครับ บ่มีผ้ายางคือเพิ่นครับผม การปลูกแตงโมนี่คือปลูกครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวคือจบเลย เอาฝุ่นอิหยังผสมเรียบร้อยก็คือรอเก็บอย่างเดียวครับทีนี้นะครับ บ่ได้หดน้ำหดหยังครับ ปล่อยเลยครับ ประมาณได้หลายอยู่ครับ ส่วนฝั่งทางนี้ครับผม จะปลูกข้าวโพดนะครับเนาะ อันนี้ข้าวโพดครับ สุดครับข้าวโพดครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นพุทราสามรสครับผม พุทราสามรสนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง พุทราสามรสนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งได้หลาย นี่ครับ เบิ่งติดตาม นี่ครับ ตัวนี้จะสุกไปเรื่อยๆ ครับ จะบ่สุกพร้อมกันครับผม ตัวนี้ก็เริ่มสุกหลายแล้วครับผม ปีนี้เป็นหลายดีครับผม นี่ ผมจะให้เบิ่งนะครับเนาะ เฮาอยู่แบบพอเพียงเนาะครับเนาะ เราจะมีทุกอย่าง เพื่อไม่ได้ซื้อเขาครับผม ปิดตัวนี้เนี่ยครับ กินได้เลยครับ เราทำแบบไม่มีสารพิษนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ นี่เลย เยอะครับ เป็นเยอะครับ ประมาณปีใหม่ครับ เจอกันครับผม มันจะออกประมาณปีใหม่ สุกแล้วก็มีครับผม นี่ครับ ตำนี้เก็บได้แล้วครับนี่ เก็บได้แล้วเนาะครับเนาะ เนี่ย ตำเนี่ยครับเบิ่ง ตัวนี้ก็เก็บได้แล้วเนาะ เบิ่งครับผม ตัวนี้ก็สิประมาณปีใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งเรื่อยๆ ผลผลิตของเรานะครับ เราอยู่แบบพอเพียงครับผม บ่เน้นการซื้อครับ คือเน้นการทำกินเองนะครับ ปลูกกินเองเนาะ ครับ เนี่ย ถ้าไปซื้อเพิ่นเนี่ย โอ้ เบิดหลายบาทครับผม แต่ว่าตรงนี้เราเน้นการปลูกเองกินเองสบายใจ ไม่มีสารพิษครับผม เท่ากับอยู่แบบเอาตัวรอดครับผม พึ่งพาตัวเองครับ ครับผม เอาฝั่งนี้นะครับ จะปลูกไม่เยอะครับ ปลูกประมาณ 10 ต้นครับ 10 ต้นนี้ถ้ากินอย่างเดียวสบายครับ ไม่ต้องไปซื้อในท้องตลาดมา ถ้าในท้องตลาดก็ประมาณโลละ 40 บาทครับผม ต่อโลหนึ่งนะครับเนาะ พุทรา แต่ว่าตัวนี้ 10 ต้นเนี่ย ถ้าเราไม่ขายเนี่ย โอ้ย เรากินสบายเลยครับ มันสุกแล้วนี่ มันเริ่มจะสุกแล้วครับ นี่เห็นไหม พรุ่งนี้เก็บได้ครับนี่นะครับ มันก็จะมีตัวสุกก่อนนะครับ หลายรุ่นครับ เนี่ยครับ โอ้ นี่คือสวนพอเพียงของเราครับผม เราอยู่แบบพึ่งพาตัวเองเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็เริ่มปลูกผักกินเองแล้ว ผักชีเนาะครับเนาะ ผักชีใบเลื่อย ชีหอมนะครับ ชีลาวครับ ตัวนั้นชีลาว แล้วก็เฮาก็จะเป็น ตัวนี้เฮาก็จะเป็นปลูกผัก ผักกาด ผักคะน้าครับผม เราจะปลูกทุกอย่างที่เราซื้อมานะครับ เราพึ่งพาตัวเองนะครับ นี่เห็นบ่ พาเดินชมนะครับ ไม่ถึงไร่นะครับ ประมาณ 3 งานนะครับ เฮาก็ปลูกทุกอย่างนะครับ พึ่งพาเจ้าของนะครับเนาะ จะถ่ายให้เบิ่งไกลๆครับ ต้นพุทราก็บ่หลายครับผม แต่ว่าเป็นหลายแฮงครับ นะครับ ส่วนนะครับ ริมมันนะครับ จะเป็นมะพร้าวนะครับ ตัวนี้มะพร้าวนะครับเนาะ มะพร้าว เนี่ยครับ มะพร้าวเฮาก็ปลูกแบบพึ่งพาเจ้าของครับ ปลูกเพื่อกินครับผม เนี่ย ไม่ได้ซื้อ เนี่ยครับผม ตัวนี้ 3 ปี ประมาณ 6 เดือน 7 เดือน เขาบอกว่าประมาณ 3 ปี เกือบ 4 ปีครับ มันจะเป็นหน่วย ลองเบิ่งครับ มันสิเป็นบ่นะครับ เนี่ย ตัวนี้เฮาพึ่งพาเจ้าของเนาะครับเนาะ นี่เขียวครับขึ้น เวลาใส่ เฮาก็บ่ได้ใส่หญ้าครับ เฮาเอาสอบขี้ไก่มาวางไว้เลยครับ นะครับ กำลังเขียวเนาะครับเนาะ เราพึ่งพาตัวเอง ส่วนในบ่อนะครับ ก็จะมีกบ ตัวนี้เป็นกบครับผม อยู่ในบ่อก็มีปลาที่เฮาเอามาปล่อย ตัวนี้จะเน้นปลาพื้นบ้านครับผม ปลาดุก ปลาดุกพื้นบ้านครับ ปลาช่อนครับผม นี่ เฮาเน้นพึ่งพาเจ้าของเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตลงเรื่อยๆครับผม ในช่องของเฮาครับ อยู่แบบพอเพียงครับ นี่ เห็นบ่ครับผม สบายครับนี่ครับ ได้กินนะครับ เวลาเฮาย่างเข้าสวนเฮาก็ฮู้เลยว่า เออ มีแนวกินในสวนครับ กินได้เลยนะครับ แซ่บครับ เปรี้ยวหวานครับ เปรี้ยวหวานเนาะครับเนาะ ที่เขาขายในท้องตลาดเนี่ย หลายๆนะครับ นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ห่างหายไปนานครับ บ่ค่อยมีเวลาที่จะลงคลิปครับ เดี๋ยวจะพยายามลงประจำครับที่นี่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ